สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา เหมือนเดิมนะวันนี้จะมารีวิว ถนน กับบรรยากาศการจราจรบนทางหลวงหมายเลข348นะฮะ ช่วงบ่าย 3 โมง เนี่ยที่โนนดินแดง การจราจรเป็นไงบ้างมาดูกัน วันนี้ ก็ 15:35 น.ทักทาย FC แฟนเพจทุกคนนะครับ มาเบิ้งบรรยากาศ บ้านโนนดินแดงบ้านเฮา เป็นจังไดแน่ครับช่วงเทศกาล ปีใหม่สงกรานต์ <laughs> ปีใหม่สงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นสงกรานต์ที่ แปลกๆจังใดก็บ่รู้ก็คือว่าบ่มีคนเล่นน้ำเลยนะปกติมื้อนี้หรือช่วงเวลาเนี่ยถนนสายเนี่ยจะเต็มไปด้วยรถที่คน หลั่งไหลหรือแห่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่เขื่อนลำนางรองแต่วันนี้หรือปีนี้นะเขื่อนลำนางรองไม่อนุญาตเปิดให้เล่นน้ำนะฮะก็เลย เหงาหงอย มีแต่บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องนั่งกินเหล้า กับครอบครัวอยู่บ้านนะครับสังสรรค์อยู่กับเพื่อนเพื่อนฝูงอยู่บ้านนะครับมีอยู่แค่นั้นนะฮะส่วนงานเล่นน้ำการเล่นน้ำเนี่ยบ่มีเลย นะเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้เบิ้งช่วงโนนดินแดงมุ่งหน้าไปทางอำเภอละหานทรายพี่น้อง ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ส่วนการจราจรนั้นปริมาณรถ ถ้า เปรียบกับวันปกติมันก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็เคลื่อนตัวได้ไม่ติด ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เดี๋ยวจะพา ไปดูบรรยากาศสองข้างทางด้วยกัน แล้วก็ดูนะฮะข้างหน้าของเราก็คืออำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีงานขยายถนนเป็น4เลนคาดว่าน่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกคนเลย ไลฟ์สดให้ดูนะฮะสองข้างทาง เป็นไงบ้างปริมาณรถนี่ต้องบอกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อากาศก็ร้อนครับท่านผู้ชมอากาศร้อนวันนี้ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับบรรยากาศการจราจรหรือฝากไปถึงหลายๆคนที่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านให้ดูบรรยากาศสองข้างทางก่อนครับ ให้ดูบรรยากาศสองข้างทางก่อนครับนี่เป็นไงบ้าง ผมจะตรงไปนะฮะไปละหานทราย เดี๋ยวซ้ายนี่ก็ไปอำเภอนางรองหรือไปอำเภอประคำแต่เราจะตรงไป นี้แยกบ้านน้อยแยกส้มปล่อยครับ เราจะเลยไปดูหน่อยนึงว่างานขยายถนนเป็นไงบ้างช่วงเทศกาลก็ไม่น่าจะทำนะรถเครื่องจักรหนักก็จอดอยู่นะครับ นี่ครับรถเครื่องจักรหนักก็จอดอยู่เลย วันนี้นะฮะไลฟ์สด 2-3 ครั้งนะฮะ 2-3 รอบก็จะอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศอากาศนี่ร้อนมากเลย ตอนนี้ก็ 15 นาฬิกา บ่าย 3 โมงครึ่ง ดูท้องทุ่งนาท่านผู้ชมอู้น้ำ มีน้ำเยอะจัง เนี่ยฮะน้ำเยอะมากเลย เขื่อนลำนางรองปล่อยน้ำหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ยเห็นไหม ถนนสายนี้เป็นทางหลวงหมายเลข2442เอ้ยแน่ใจไม่แน่ใจเดี๋ยวไม่ก็ถนนละหานทรายตาพระยาก็แล้วกัน2ยังบุนี่2420บ่ นี่ดูบรรยากาศ ใครที่ยังไม่ได้เดินทางก็โล่งๆครับช่วงนี้ครับโล่งๆครับ ไม่มีรถเลย เห็นไหมฮะ อากาศก็ร้อนอากาศก็ร้อนช่วงนี้อากาศร้อนเหมือนกัน นะด้านหลังก็ไม่มีรถด้านหน้าก็ไม่มีรถ จุงกะแซมชายบ้านแอดสลอแปลว่าอย่างนอ <laughs> อ่านแปลว่ายังจุงกะแปลว่าสวัสดีหรือเปล่านะครับสบายแอดอ๋อสบายดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าผมขออภัยด้วย <laughs> จุงกะแปลว่าสบาย คุณ ปัญญาเนาะคุณธนะอะไรนี่ธัญธรบอกว่าคนเล่นน้ำหลายบ่เนาะคนเล่นน้ำบ่หลายเพราะว่าบ่มีเลยมื้อนี้ผมบ่เห็นคนเล่นน้ำเลยครับบ่มีเลยครับผม ไม่มีเลย ผมก็กำลังจะเดินทางเข้าเมืองบุรีรัมย์ ไปหานั่งบรรยากาศสักหน่อยใครที่อยู่ในเมืองบุรีรัมย์ ชนแก้วกับแอดได้ไปผู้เดียว ผมมีมูดอกครับ นี่ก็หนองกก บรรยากาศโอ้โหดูถนนนะครับดูถนน ทางหลวงอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือถนนหมายเลขทางถนน ละหานทรายโนนดินแดงโนนดินแดงละหานทราย เนี่ย กำลังขยายเป็นสี่เลนเลยตอนนี้ แต่ใครที่ผ่านมาก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษสักหน่อยเพราะว่าผิวถนน เอาพอเราแซงแกก็เร่งเครื่องจังเลย พอตอนเราไม่แซงท่านไม่เร่งเลย ผิวถนนไม่ค่อยดีนะฮะระมัดระวังด้วยตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปละหานทราย ไปหาสถานที่นั่งชิลๆตอนเย็นๆสักหน่อย บรรยากาศร้อนแบบนี้ เตรียมมาแล้วครับ1ถังครับเตรียมมาแล้วคนเดียว <laughs> ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะหรือสงกรานต์ซึ่งกำลังจะเลือนหายไปนะ ผ่านไป 2-3 ปีไม่มีคนเล่นน้ำเลย ถนนโอ้โห อึบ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 ตรงนี้เป็นรอยต่อที่แบบเสียวมากๆเลย ดูบรรยากาศแล้วเนี่ยฮะร้อน ร้อนมากเลยเนี่ยในอนาคตเป็น4เลน เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆถนนสายนี้คาดว่าเพื่อนๆก็หลายท่านที่ขับรถ เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือกลับบ้านต้องผ่านถนนสายนี้แน่นอน โอ้โอ้โอ้ ดูท้องฟ้าวันนี้ สดใสสวยงาม มาดูว่าถนนเขาทำไปถึงไหนนะ ที่กำลังขยายจะเป็น4เลนในอนาคตตรงนี้เป็นพื้นที่ของอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชม อำเภอละหานทราย คุณปัญญาคอแห้งครับแอดแมนคอแห้งครับ คอแห้งคอแห้ง คอแห้งจริงๆต้องการน้ำเย็นๆสดชื่นสดชื่น สักขวดนะแต่เตรียมมาอยู่ฮะ กำลังจะเดินทางไปละหานทรายแล้วเดี๋ยวจะเข้าเมืองบุรีรัมย์สักหน่อยไปหานั่งบรรยากาศชิวๆใครที่ว่างก็แวะไปนั่งเล่นกับแอดได้เด้อแอดจะไปนั่งเล่นแถว ในเมืองบุรีรัมย์จุดไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันที่แชทมานะฮะ บรรยากาศโอ้ก็ งานขยายถนน น่าจะถึงละหานทรายเนาะแต่ไม่ถึงท่านผู้ชม นี่ไม่ถึงตรงนี้ นะฮะแต่คาดว่าในอนาคตน่าจะขยายเพิ่มเติมอยู่นะครับคุณชีวิตไม่สิ้นว่า จากไหนไปไหนครับจากโนนดินแดงมาละหานทรายครับผม พอถึงจุดตรงนี้นะฮะก็เป็นถนน2เลนเหมือนเดิมแต่ก็ไม่น่าจะนานที่เจ้าหน้าที่จะขยายเป็นถนน4เลน คาดว่าได้เห็นในอนาคตแน่นอนเพจถนนไทยแลนด์จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับทราบเด้อส่วนวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปหานั่งบรรยากาศชิลๆในเมืองบุรีรัมย์สักหน่อย สวัสดีครับ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับพี่น้องสวัสดีครับ